อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินนฺโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดีๆเชิงประยุกต์ส่งถึงท่านผู้ชมทั้งหลาย ทุกพื้นที่ด้วยมิตรภาพและไมตรี เชิญชวนท่านทั้งหลาย ร่วมทำความดีสร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน ในข้อธรรมสวนามัย บุญเกิดจากการฟังธรรมะสาระ ซึ่งเป็นประโยชน์จรรโลงจิตใจ เสนอเรื่อง ดูแลตัวเองให้ดี ภาษาบาลีท่านมีหลักฐานยืนยันว่า นัตถิอัตตะสมังเปมัง ความรักที่ยิ่งกว่าตนไม่มี นั่นหมายความว่าทุกคนรักตัวเองห่วงตัวเอง อยากให้ตัวเองมีความสุข อยากพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ มียศเงินงานครอบครัวที่อบอุ่น กิจการที่ก้าวหน้ามีรายได้ที่สูงมีชื่อเสียงและมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายก่ายกอง ล้วนแต่เกิดจากการดูแลตัวเราให้ดีขึ้น ทีนี้ คนอื่นจะดูแลเราก็เฉพาะอยู่ต่อหน้าหรืออยู่ร่วมกิจกรรมอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน เขาก็สามารถดูแลได้ เมื่ออย่างรักกันเกื้อกูลกัน เรียกว่า ยังเป็นมิตรภาพที่ดีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็เกิดขึ้น แต่ณวันหนึ่งณจังหวะหนึ่งในเหตุอีกหลายๆเหตุการณ์ เราก็ต้องดูแลตัวเอง เรามาเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองกันดีกว่าท่านผู้ชมทั้งหลาย 1. เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เราต้องมองตัวเราในกระจก แล้วมีความเชื่อใจมั่นใจ ว่านี่คือตัวเรารูปร่างหน้าตาท่าทาง กิริยาอาการ เสื้อผ้าหน้าผม ผิวพรรณวรรณะของเรา นั่นเกิดความรักตัวเอง ภูมิใจตัวเองที่ฉันยังมีลมหายใจ ฉันยังมีกายฉันยังมีจิต ยังมีกายเคลื่อนไหวทำงาน มีแรงกายที่จะทำกิจกรรมพัฒนาชีวิต ดำเนินกิจการดำเนินกิจกรรมน้อยใหญ่ให้ไปสู่เป้าหมายบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ฉันยังมีวาจาที่จะพูดจาให้เกิดสาระให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเกิดความรักเกิดความสามัคคีฉันยังมีจิตใจที่ดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำอดน้ำทนเป็นคนรักดีใฝ่ดีมีน้ำใจต่อคนรอบข้าง นั่นคือเรียนรู้ที่จะรักตัวเรา ทุกคนมีความดีประจำตัวท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่เรามักมองไม่ค่อยเห็นหรือมองข้าม มักจะเอาแต่ข้อด้อยหรือข้อที่ไม่ดี ขึ้นมาน้อยอกน้อยใจ ขึ้นมาทำให้เสียใจเศร้าใจหมองใจ ทีนี้เปลี่ยนใหม่ให้เอาสิ่งที่ดีๆยกขึ้นมา เป็นแรงผลักดันให้เรารักตัวเองมากขึ้น พร้อมที่จะดูแลแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยใจเรา 2. ยินดีในคุณสมบัติ ที่เรามีไม่เหมือนคนอื่น เขาเรียกว่าคุณลักษณะพิเศษ เราลองสำรวจตรวจสอบดูตัวเราก็ได้ว่าเรามีอะไรที่พิเศษบ้าง ที่ทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข ที่เอาออกมาใช้แล้วเรารู้สึกมีความมั่นใจภูมิใจ เช่น ฉันมีมารยาทดี ลองฝึกมารยาทให้เป็นคนไหว้ อย่างสะสวยงดงาม พูดจาให้ไพเราะสุภาพนุ่มนวล แสดงมารยาทที่ดีต่อคนรอบข้าง เอาเป็นว่าต่อบิดามารดา ต่อปู่ตาย่ายายต่อคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา กับเพื่อนร่วมงานหัวหน้าลูกน้อง หรือคนที่ใกล้ชิดเรา นั่นคือเสน่ห์ที่มีอยู่ในตัวเรา เพื่อให้เราได้ดูแลตัวเองชัดเจนมากขึ้น ฉันเขียนตัวหนังสือสวย เราลองนั่งคัดไทยดู ฝึกแล้วฝึกอีกเว้นช่องไฟมีหัวมีหางมีวรรคมีตอน ลองเอาคำที่เขียนสวยๆไปเขียนกลอนเตือนใจไปเขียนสุภาษิต ที่จะจรรโลงจิตใจ หรือ ไปวาดรูปไปทำกิจกรรม ที่เราชอบ นั่นเป็นคุณลักษณะพิเศษของเราที่มี ฉันมีจิตอาสาที่จะไปช่วยงานโรงเรียนช่วยงานชุมชนช่วยงานวัดหรือที่สาธารณะ ด้วยความเสียสละด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โดยไม่ต้องบอกรอให้คนอื่นมาบอก โดยไม่ต้องรอให้คนอื่นเขาบังคับให้ทำ ฉันเต็มใจทำฉันพอใจทำฉันมีกำลังใจที่จะทำที่สำคัญฉันมีความสุขที่ได้ทำเช่นนั้น นั่นคือความสามารถพิเศษที่เรามี เราสามารถที่จะเย็บปักถักร้อยทำอาหารอร่อยทำขนมก็อร่อย ฉันมีฝีมือด้านหัตถกรรม ฉันมีฝีมือในการภาคการเกษตร ฉันมีฝีมือในการวาดจิตรกรรม ประติมากรรม หรือ ฉันมีความสามารถพิเศษ หลากหลายอย่างที่เอามาใช้ เพื่อให้เรามีคุณค่า เพื่อให้เราเกิดความภาคภูมิใจ ดีใจ และมีความสุขนั่นเอง 3. เอาใจใส่สุขภาพมากยิ่งขึ้น ลุกขึ้นมาทานอาหาร กั้นใจ เลือกเฟ้น มีระเบียบวินัยในการกินให้มากขึ้น ตั้งใจบอกตัวเองเลยว่าฉันจะดูแลตัวเอง รูปร่างฉันเปลี่ยนไป สุขภาพฉันไม่ค่อยดี ถ้าเดินเคลื่อนไหวนู่นนั่นนี่ รู้สึกไม่ดี ต้องลุกขึ้นมาทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ทานอาหารเพื่อสุขภาพ แม้ไม่อร่อย แม้มันจะไม่เมามัน แต่เราก็ต้องทานต้องดื่มต้องกิน เพื่อสุขภาพของเรา ไม่เคยออกกำลังกาย ก็ต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวออกกำลังกาย เลือกกีฬาสักอย่างหนึ่งที่มันเหมาะกับเรา ไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่ต้องไปลงทุนมาก ที่เรารู้สึกทำแล้ว เรารู้สึกชอบกับกีฬานั้นๆ การออกกำลังกายอย่างเช่นนั้น จงเลือกจงเฟ้นเพื่อมันเหมาะกับเรา มันอาจจะไม่เหมาะไม่เท่ากับคนอื่น ไม่เท่ไม่ได้ลงทุน ไม่ได้แต่งตัวสวยๆ ตรงนั้นก็ตัดประเด็นไป เอาเป็นว่าเพื่อสุขภาพ อย่างน้อยทานข้าวเสร็จก็ควรจะเดินสัก 20-30 ก้าวเพื่อให้ระบบย่อยอาหารเรานั้นเป็นไปด้วยดี ทานน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน 7-8 แก้ว พักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้อิ่ม มีเวลานอน 7-8 ชั่วโมง ทานอาหารให้ตรงเวลา รักษาอารมณ์ และก็ดูแล ระบบอาจมคือระบบขับถ่ายของเราให้เป็นเวลา นั่นคือการลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพตัวเราให้ดียิ่งขึ้น 5. สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเราเอง เมื่อเรามีความรู้มีความสามารถ ในการทำงานทำกิจกรรม เราก็ทำให้เต็มที่ ลุกขึ้นมากระตือรือร้น ไปก่อนเวลาทำงาน ทักทายปราศัย ให้เกียรติคนร่วมงาน มีความสดชื่นรื่นเริงเบิกบานในการทำงาน มีความสุขในการทำงาน มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน สร้างมิตรภาพไม่เน้นการสร้างศัตรูหรือไม่สร้างศัตรูเลยเป็นการดี โบราณสอนว่าสร้างมิตรมีแต่ได้ความดี ได้รับความร่วมมือ ได้รับการเอาใจใส่ ได้รับการช่วยเหลือสงเคราะห์ ได้รับการสนับสนุน ได้รับรางวัล ได้รับมิตรภาพ ที่สำคัญได้รับความสุข แต่ถ้าโกรธเกลียดกันมีแต่เสียท่านผู้ชม เสียมิตรที่เคยรัก เสียงานที่เคยชอบ เสียโอกาสที่จะได้ดีเข้ามาเสียรายได้ที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เสียความรักเสียมิตรภาพเสียสุขภาพตามมามากมาย เพราะสร้างความมั่นใจด้วยการทำงานให้สำเร็จทำกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยไม่บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงาน ทำด้วยความรักทำด้วยความทุ่มเททำด้วยความเอาใจใส่จริงใจและจริงจังกับงานที่ทำกิจกรรมความสำเร็จที่ออกมาก็เป็นผลที่น่าพอใจมีความสุข 6. เรียนรู้ที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรามี เราดูแลตัวเองถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว แต่จะให้ดีมากยิ่งขึ้นเราก็ควรดูแลคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆเรา มีพระคุณต่อเรา มีประโยชน์ต่อเรา หรือคนอื่นที่เขายากจนข้นแค้น หรือใครๆก็ได้ไม่ต้องมีลิมิต นะแบ่งปันสิ่งที่เรามีท่านผู้ชมทั้งหลายเรามีอะไรบ้าง บางคน มีของกินมากมายพอจะแบ่งปันญาติพี่น้องพ่อแม่ ก็แบ่งเถอะปันเถอะมันมีแต่ได้ ปราชญ์ก็สอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งหมด นั่นหมายถึงความดี สิ่งของกินเครื่องใช้แบ่งเพื่อเสียสละให้ได้ความสุข ให้รับการดูแลตัวเรา คนอื่นเขาก็จะดูแลตัวเราถ้าเมื่อเรารู้จักดูแลคนอื่น เรารู้จักเอาใจใส่คนอื่นคนอื่นเขาก็จะเอาใจใส่เราเช่นเดียวกันเข้าทำนองว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองเพราะคนที่เอาแต่ใจตัวเองเป็นคนที่ไม่น่ารักเป็นคนที่ไม่น่าคบ เป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจ แต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักแบ่งปันเคารพให้เกียรติช่วยเหลือสงเคราะห์ เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์น่าสมาคม น่าเรียนแบบและทำตาม มันมีความรู้แบ่งปันความรู้ มีความดีก็แบ่งปันความดีด้วยการชักชวนแนะนำบอกกล่าวหรือพาไปทำสิ่งที่ดีงาม พาไปหาคุณพ่อคุณแม่พาไปกราบท่านไปเยี่ยมท่านพาไปเยี่ยมผู้สูงอายุ พาไปทำบุญสุนทรทานที่วัดวาพาไปทำบุญที่มูลนิธิการกุศล พาไปสอนหนังสือหรือไปเลี้ยงอาหารเด็กกลางวันกำพร้าเป็นบุญเป็นกุศลท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะการให้มันทำให้จิตใจเราชุ่มชื้นเบิกบานและก็มีความสุขด้วย ข้อที่7เรียนรู้ที่จะให้รางวัลกับตัวเอง หลายคน มีความสุขกับการที่คนอื่นมาชื่นชม มาให้เกียรติมามอบรางวัล หรือมาให้เกียรติบัตรหรือมายกยอปอปั้นสรรเสริญอะไร ทุกคนก็ปรารถนาอยู่แล้ว แต่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย เราต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ต้องให้รางวัลตัวเอง คำว่าให้รางวัลตัวเอง อาหารที่เราชอบ เราอยากทานนานแล้ว แต่ไม่ได้ทานสักที เราก็หุงหาจัดทำขึ้นมา หรือบางทีก็ต้องซื้อจ่ายมาบ้าง เพื่อให้เป็นรางวัลกับเรา สิ่งของใช้ที่เราอยากได้ หลายปีแล้วไม่เคยได้ เสื้อใหม่ๆสักตัว ไม่เคยซื้อให้ตัวเองเลย กางเกงใหม่ๆสักตัวก็ไม่เคยได้ใส่เหมือนเขา ลองให้รางวัลตัวเอง พาตัวเองไปสถานที่สำคัญ เช่นวัด สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะไปพักผ่อนไปเรียนรู้ไปเปิดหูเปิดตา ไปพร้อมครอบครัวก็ดี หรือไปกับเพื่อนก็ได้ แต่ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ชมตัวเองบ้าง ให้รางวัลกับตัวเอง แล้วเราก็จะมีความสุข ลองไปดูความสำเร็จที่ผ่านมามีอะไรบ้าง และก็บอกตัวเราว่า เราก็เป็นคนเก่งคนดีคนหนึ่ง แต่ฉันก็จะไม่ประมาท ฉันจะดูแลตัวเองให้มากขึ้น เมื่อเราดูแลตัวเองได้แล้ว เราก็พร้อมที่จะดูแลคนที่เรารัก ดูแลชุมชนที่เราอยู่ ดูแลสังคมที่เราได้พึ่งพาอาศัยด้วย เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เป็นเรื่องบวก ในเชิงมิติสังคมที่ดี ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย พร้อมที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเรา เพราะการที่เราดูแลตัวเราเท่ากับเราดูแลคนอื่น ให้คนที่อยู่รอบข้างรู้สึกสบายอกสบายใจและมีความสุข เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง อย่าเป็นภาระคนอื่นมากจนเกินไป โบราณสอนว่า ไม่หนักอย่าออกปากให้ใครช่วย จงช่วยเหลือตัวเองให้เต็มที่ ลุกขึ้นมาทำความดีทุกวี่วัน เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตสดใสให้เบิกบาน สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร